สวัสดีค่ะฮัลโหลสวัสดีค่ะสวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้าสวัเจ้าวัสดีเจ้า What's mean? Hello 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 นะคะสวัสดีจากประเทศเยอรมันเทรียนะคะตอนนี้เราอยู่ที่ใช่ร้านอาหารนะคะเวียดนามนะคะอยู่ที่เทรีย What from Vietnam? อ่าโอเควัสดีเจ้า Okay and what is name let's go my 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 something มสต๊าฟ Mike Mike ยี่สิ my my work my work and grill อ่า zoom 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 my work and grill what we take order for it? a uh, duck fried duck for me and uh, German beer You ยัวจะคือกิน German beer นี่นะคะนางนางสั่งอาหารตัวนี้นะคะ duck chop 9ยูโรฮะ10เซนนะคะแล้วก็ German beer นะคะราคาอยู่ที่ เ e r m อมันเบีย What What เ e อมันเบีย Bitburger เบียจากเยอรมันนะคะสามยูโรแปดสิบส่วนของแมวนะคะแมวสั่งผัดผัดมีม่กอกเป็ดนะคะราคาที่เจ็ดยูโรผัดบะมีก่กอกเจ7โอ้แดยูโรห้นะคะเห็นไหมอืมแล้วก็สั่งไส้งงอนเบียรนะคะ สามยูโรห้าสิบนเบียร์วัตชิเจก็เตชิเจเหลบัวบัวบีุปนี่เวียดนาิบีฟบอ้สนอ่ and name นางเทคออเดอร์เฟอนะคะเฟอร์บรอ บิ๊กน้ำอ่าโบว e ินไซ e ์ beef, s <S เนื้อ,อเนื้อนะคะราคาอยู่ที่8ปยูโรห้าสิบเซนนะคะยอด <phone noise> ก็ตอนนี้เราก็จะรออาหารนะคะเพื่อ <phone noise> ที่จะมาทานกันแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าอาหารใช้ได้หรือเปล่าเนาะ มาล้วค่ะลูกไล่เด๋ยวสปิงโเนาะบัีนอโอเคุอืมอืมอืมองกรอบอร่อยอืมอร่อยกรอบนองรนุ่มหนอะหนอชาิเปรี้ยว แล้วก็มีซอสเหมือนเป็นน้ำจิ้มไก่ อร่อยใช้ได้เลยนะคะพอใช้ได้นะคะฉันเอามาหั่นให้มันจิ้ม่อนหนึ่งเดี๋ยวให้มันยืกอะไรก็ได้หมดผัดเส้นใส่กับผัดซอสคุงโรสนะคะแล้วก็มีเป็ดทอดกรอบดีนะแล้วนี้ก็เป็นน้ำซุปคล้ายๆายยเหมือนังไงเดียเหมือนก๋วยเตี๋ยวบ้านเราเหมคะแต่ก๋วยเตี๋ยวบ้านเราอร่อยกว่าเนาะทั้งนั่นก็พอใช้ได้นะคะเหมือนผัดซอสน้ำมัน

อย่าลืมกดไลค์ s ับสไครต์ตรงปุ่มนี้ด้วยนะจ๊ะเพื่อเป็นการเตือนรับข้อมูลข่าวสารของพี่มเสีจ้า